โบราณในการที่จะมอบรถเนี่ยไหมมันเห็นมันเห็นความจำเป็นแล้วก็เกิดขึ้นโดยบังบังเอิญเลยนะ
อ่า ครับ
เออเพราะว่าจะมอบรถเอ่อสำหรับประกอบอาหาร
อืม
ให้กับมูลนิธิ
รถครัวครัวเคลื่อนที่
อาสาเพื่อนพึ่งพายามยากอ่าเป็นครัวเคลื่อนที่ใช่พี่คม
โอ้ครับผม ใช่ใช่ใช่ผม
ก็ไปประกอบอาหารตามที่ต่างๆ
ใช่ใช่
นะครับพรุ่งนี้ก็คือพอมอบเสร็จก็จะได้ใช้เลย
เพราะ ตัวนี้เป็นหัวใจหลักครับ
หัวใจหลัก
เวลาเรามีเคสอุทกภัยพวกนี้มันจะหัวใจหลัก
จำเป็นมาก
ใช่ครับผมเพราะเราเวลาเราทำงาน
ก็จะมีชุดหนึ่ง ของอาจารย์ต้นใช่ไหมครูบา
เออใช่
ใช่ใช่
ต้น
ครับผม
ค่ะใช่หก
ไอ้พวก
ของที่อยู่
วัน
ครูบาต้นนี่ชอบอาหารใช่สระบุรี
สระบุรีเออสระบุรีทีมอีกทีมหนึ่ง
เขาจะยกยกยกครัว
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ครับตอนตอนไปน้ำ
มาเลยค่ะ
เออ
ท่วม
ใช่ครับ
ครูบาต้นแกจะยกครัวไปตอนนี้ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะไปอยู่ภาคเหนือ
ใช่ครับจะไวครับทีมมันจะไว ใช่ครับ
ถ้าจำไม่ผิดอยู่อยู่ที่น่านหรืออะไรแหละให้ให้ลูกน้องไป
ตอนนี้คือจังจังหวัดน่านคือหนักค่ะ
หนักมาก
ใช่ครับผม
ใช่
แต่ตอนนี้สุโขทัยกำลังจะหนักละ
กำลังกำลังจะระทม
นี้เราจะมารีวิวนะครับคือหนึ่งอย่างหนึ่งก็คือเราเราได้เฝ้าสังเกตการในทีมของสื่อก็ดีเฝ้าสังเกตการในการปฏิบัติหน้าที่ของพี่คมแล้วก็ชุด
อโศก
ชุดอโศกนะครับในการที่จะเขาเรียกอะไรเร่งรัดภารกิจในการที่อพยพผู้คนออกจากจุดเสี่ยงต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในโซนอุบลนะครับซึ่งเราไปปักหลักทำงานกันอยู่ที่นั่น
ครับ ใช่ครับผม ใช่ครับ
คืออพยพมาช็อตแรกแล้ว
เออ
แล้วพออีกวันหนึ่ง
ใช่เปลี่ยนที่
ก็ต้องเปลี่ยนที่เพื่อให้ไปอยู่ในพื้นที่ที่ปลอดภัยจริง
เปลี่ยนที่ ใช่ครับ
ไกลกว่าเดิมครับ
ๆนะครับเพราะว่าจะใช้เป็นฐานที่มั่นด้วยนะครับตอนนี้แล้วก็สถานการณ์ตอนนี้มาเปิดฉากกันที่สุรินทร์อย่างหนักเลย
ใช่ครับ ใช่ครับผม
ซึ่งก็ เราเราเราระหว่างที่เราเดินทางที่นี่
ก็พอดีผ่านพอดีเป็นบุญครับ
ผ่าน และอีกอย่างเราเห็นเราเห็นการเคลื่อนย้ายยุทโธปกรณ์
เป็นบุญครับเป็นบุญ ใช่ครับผม
ใช่ใช่ค่ะ
ที่เขาเรียกอะไรสร้างความฮึกเหิมและขวัญกำลังใจ
อืม
ดังนั้นพี่น้องที่รับชมอยู่มั่นใจได้ว่าทหารไทยเราเอาอยู่
อืม
อุ้ย
เราก็เป็นขวัญกำลังใจเนาะเห็นไหม
ใช่ใช่ค่ะอุ้ยเยอะนะ
ใช่ครับ
เยอะเยอะ
อันนี้พูดพูดได้
เยอะนะคะ
เยอะ
เปล่าครับพูดได้เปล่าเมื่อกี้มาเจออุบัติเหตุของของเราครับผม
นะ อืมก็เป็นปกติ
ตกตกไหลทางครับผม
เป็นปกติ
ตก
เป็นของเราของเราตกไหลทางก็
แต่ก็ ดึงดึงขึ้นได้แล้ว
น่าน่าจะกู้
ดูก็ได้ดูก็ได้
ดึงขึ้นได้
น่าจะกู้กันได้
ทุกคนเรียบร้อย
ก็
ต้องรีบให้ไวเพราะจะได้ไปต่อ
อันนี้ก็เลยอยากจะสอบถามพี่คมกับทีมงานของพวกเราที่ไปอยู่หน้างานเป็นยังไงปัญหาความเขาเรียกอะไรความยากแค้นจากพี่น้องที่พัดบ้านพัดถิ่น
อืม ครับ หนึ่งมันจะมีเนาะคนเราเนาะมันมันจะมีพูดพูดพูดง่ายกับพูดยาก
อ๋อ
หนึ่งก็คือ ห่วงของ
ห่วงของห่วงบ้าน
ไม่อยากจะออกนอกพื้นที่
เหมือนย่าผมเลย
นั่นเนี่ยคือคือปัญหาครับผม
เออ ยิ่งคนแก่นี่ยิ่งแก่ยากอืม
นั่นแหละ ใช่ใช่บางทีหูเขาไม่ค่อยดี
เออ
สื่อสารไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรประมาณนี้บางทีก็ตาบอด
ก็คือยังยังไม่อยากอพยพออกจาก
ใช่บางทีคนก็ตาบอด
อ๋อ
คือมีทุกรูปแบบครับในพื้นที่
ไหนจะฟาร์มหมู
อืม
นั่นครับ
ไหนจะคอกวัวคอกควายอย่างเงี้ย
นั่นนะ นั่นครับ
อ๋อฟาร์มหมูคอกวัวคอกควาย
ใช่เขาห่วงแล้วก็ของเนาะรถกับรถรถยนต์รถไถ อะไรประมาณนี้คือห่วง
คือบางคนน่ะทั้งชีวิตเนาะ
ใช่เผื่อหาเจอหามาได้
ก็ลงทุนไปกับสิ่งพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็ไม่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 
ความรู้สึกอะเนาะ
ใช่ค่ะ
ไม่ที่จุดนั้นเนาะแต่บางทีมันก็เรียกว่าสงครามเนาะมันก็ต้องสละอะไรประมาณนี้แต่เขายังคนแก่เนาะครับ
อืม อืม
เขาก็ห่วงของเขา
ที่ที่เขาห่วงเขาไม่ได้ห่วงชีวิตเพราะว่าอะไรคือหนึ่งที่แบบมันจะมีโจรขโมยไงพี่อะ
มันก็มีนะ
อืม
คือ
อืม
วันแรกก็เข้าเลยคืนแรก
ที่เรา
เอา
เข้าเลย
ใช่
เหรอ
คืน
ครับ
เขาเขา
แรกเข้าเลยครับ
โหสุดยอดเลยเนาะ
ไม่ได้เขาไม่ได้กลัวตายอะไรหรอกพี่แต่หมายถึงว่าเขาห่วงที่ว่าทรัพย์สินสมบัติที่เขาหามาเขาจะให้
นั่นแหละครับ เนี่ย เออ
อืม
คนอื่นขโมยไปง่ายๆมันไม่ได้
ใช่ นี่คือเรื่องด่วนหนึ่งเคสหนึ่งก็คือชลบเราจะมีอาวุธใช่ไหมครับ
เขาคาด
อ่า
เออเนี่ยเนื่องจากเนี่ยมีขโมยไงครับมีมีเคสนี้ขึ้นมาต่อไปชลบจะพกอาวุธนะครับ
อ๋อ ใช่ใช่เพราะเพราะชลบที่เราไปอบรมกันใช่ไหมอาสาสมัครชุมชนอะไรเนี่ย
เนี่ยตัวนี้ ใช่ใช่ใช่ครับผม ใช่ จะมีสิทธิ์พกอาวุธแล้วทีนี้
อ่า
กระบอง
แต่ก่อนนี้พกเฉพาะบัตร
อาจจะเป็นมีดมีดน้อย
อ๋อมีน้อย
นะประมาณ
ก็ก็จะมี
ประมาณนี้
เพราะว่าไม่มีมีเคสเคสตัวนี้ขึ้นมาครับ
สามารถจะพกอาวุธได้แล้ว อื
เนี่ยเขาจึงจะปรับปรับแผนอะไรประมาณนี้
ม ก็คือนอกจากเคสที่ห่วงบ้านแล้วเนี่ยความทุลักทุเลที่เราเจอมีอะไรอีกไหม
ก็คือก็คือเนี่ยเรื่องที่เนี่ย
ก็ก็มีเยอะอยู่
เทียบบอกไม่ออกนะครับ
อืม
แต่พอดีก็ตั้งปืนใหญ่ใกล้ๆ
อ๋อ
แน่แน่แน่ ที่ที่คุยกันอะ
อืมพอมีพอมีเห็นปืนเริ่มเริ่มไปแล้วอ๋อ
ประมาณนั้น เออนั่นแหละกลัวเออนะครับแล้วทีนี้ใครล่ะเพราะว่า
มันเข้าไม่ได้แล้วไง
อ๋
เอา
มันเข้าไม่ได้แล้วทีนี้เราไม่สามารถเข้าไปได้
อ
อบตในพื้นที่ปฏิเสธ
อืม
ก็จะเออ
รับละไม่ไม่อำนวยความสะดวกละ
ไม่รับก็
เอาของเอาของหลวงตาเข้าไป
ผลักอย่างเดียว
อ๋อ
แล้วพวกผมมีเสื้อเกราะเหรอครับ
อืม
ไม่มี
เออไม่มีแล้ว
ไม่มี
ไม่มี
หลวงตาไม่โดนลูก
ซ้ายซ้ายก็เอออันนี้ขวาก็เราอยู่ตรงกลาง
คือเราสะท้อนสะท้อนปัญหาจาก
นั่นแหละ นั่นคือ
อ่าอันนี้เหรออ่ะ
ผมผมขอผมขอไมค์มาปรับเกณฑ์นะครับ
คือคือจากจากกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยพวกเรากำลังจะสื่อสารว่าบางครั้ง
สองสามสี่ห้า
บางครั้งบางครั้งความเขาเรียกความล่าช้าจากหนังสือประสานงานมันมีข้อเสียคือทางอบจอบตเนี่ยต้องรอหนังสือ
ใช่ใช่ครับตามระบบครับตามระบบของเขา
บางครั้ง ใช่ตามระบบแล้วพอตามระบบปุ๊บแล้วก็บวกกับหน้าที่และความหวาดกลัวด้วย
ใช่ครับผม
ก็เลยดันให้หน่วยงานอิสระ
แล้วแล้ว แล้วมีใครจะกล้าเข้าล่ะครับ
ใช่ก็มีหน่วยงานอิสระก็
เป็นอะไรมาใครรับผิดชอบ
ก็กลายเป็นเป็นเราใช่ไหม
เนี่ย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  ใช่ครับ
อืม
ถ้าทีมผมเป็นอะไรใครรับผิดชอบครับผม
ก็ไม่มีหรอกก็หลวงตาไงหลวงตาก็เผาให้ฟรีอยู่แล้ว
นั่นแหละครับนั่นแหละ
เออเผาฟรี
ไม่ต้องห่วงค่ะ
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงแล้วแขกเยอะด้วย
เออแล้วแล้วญาติกู้ภัยนะครับ อ่า
แขกเยอะเขาก็ไม่เอาพี่อยู่แล้วเขาถึงให้พี่ไปกู้ภัยอ่ะพี่ไม่รู้ตัวอีกเหรอ
ใช่ โอ้
กล้าฝ่าไปอ่าอ่าเอาความรู้สึกพี่คม
นั่นนั่นแหละครับนั่นแหละ
อ่า
ก็คือมันเคยทำตั้งแต่สมัยก่อนผมอยู่มูลที่ร่วมกตัญญูเนาะ
อืม
ที่มากราบหลวงตาพ
อืมี่
ไทยพี่ท็อปนะเจ้าของมูลนิธิ
อืม อืม
นะครับที่มากราบ
อาสามูลนิธิเนาะอืม
ใช่ครับผมผมเป็นอดีตอดีตครับผมเป็นเจ้าหน้าที่กับเขาใช่ก็เป็นอยู่
อ่าอ่า ก็ยังเป็นอยู่แต่แค่เปลี่ยนชื่อ
ใช่ครับผมแบบเปลี่ยนเปลี่ยน
อืม อันนี้ทำไมกล้าเนี่ยนี่ทำกับข้าวอร่อยด้วย
อันนี้เขาเขาก็เคยทำมาก่อนอะไรประมาณนี้มันยังคล้ายๆมันอยู่ในสายเลือดเราอยู่แล้วครับเรื่องพวกนี้
อ๋อ อืม คือเห็นคนเดือดร้อนแล้วมันฮึกเหิม
ใช่ใช่ครับใช่ครับใช่ประมาณนั้น
มันมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เราพอจะเออ
มันเป็นเป็นเรื่องแปลกของพวกผม
เข้าใจ
ใช่มันเป็นเรื่องแปลก
คือเคยเคยคุยกับพี่คมเรื่องนี้นะ
ใช่ครับ
คือเราไม่รู้ว่าในตัวเรามีอะไร
เออ ชาวบ้านเขาออกมาอพยพออกมาพวกผมวิ่งเออนั่นแหละมันมัน
อ่าแต่เราสวนทางอ่า คือมันเป็นจุดเล็กๆที่เราจะมองว่าจริงๆแล้วไม่ใช่เฉพาะทหารหรือข้าราชการท้องที่ท้องถิ่น
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับ
จริงๆแล้วอาสากู้ภัยนะครับที่จริงอ่ะ
ในหมู่บ้านไม่ไม่ไม่มีญาติพวกผมนะครับนั่นแหละครับแต่พวกผมต้องไป
มันเป็น เป็นกำลังหลักเลยที่จะ ที่จะไปโดยไม่มีเงื่อนไข
ใช่ครับผมใช่ครับผม
ใช่ไหมเขาเรียกไปโดยไม่มีเงื่อนไข
ใช่ครับผม
อืม
มันเรียกจิตอาสาเรื่องพวกนี้อะไรประมาณนี้
มันไปตั้งแต่ใจแล้วไง
ใช่ครับผม
พอเห็นเรื่องเห็นราวปุ๊บอยากจะอาสาไปหมดก็ไม่รู้เป็นอะไรมันเป็นสมบัติข้างใน
นั่นแหละ ใช่ ใช่ครับ แปลกเรื่องแปลกครับเรื่องแปลก
ไม่ คือถ้าเป็นมันเป็นภัยแบบนี้คือเราแบบเราอยากช่วยไงพี่อาจเพราะว่า
อืม ไฟสาธารณะเนาะ
ใช่
ไม่ใช่ไฟส่วนบุคคล
ใช่ใช่ครับผม
ใช่คือถ้าเป็นถ้าว่ากู้ภัยกับกู้ชีพมันจะแตกต่างกัน
เราไม่ใช่ว่าอยากเด่นนะครับไม่ใช่
อ่ากู้ เรา
อืม
นะครับ
ไม่อยากเด่นค่ะคือเราอยากช่วยเพราะว่าที่เป็น
อืม แล้วเด่นมั่งก็ได้เป็นไรหรอก
ไม่ไม่ไม่ใช่ต้องการเรื่องพวกนั้นแต่มันเป็นยังไง
เราเป็นคำว่า คำว่าเราเป็นกู้ภัยมูลนิธิอะค่ะ
เรามีอุปกรณ์มีรถพร้อมอะไรประมาณนี้แล้วเอาจะมาทำไมมาจอดมันก็ไม่ใช่เรื่อง
ใช่ จริงๆอ่ะพวกเราจริงๆเรามีความจำกัดเรื่องในการถ่ายทำด้วยซ้ำเนาะเพราะจริงๆเรามีภาพมีอะไรที่พร้อมนำเสนอมากมาย
ใช่ครับผม ใช่แต่ก็ไม่ไม่ทำ
แต่เราไม่ได้เอามาเอามาถ่ายทอดกันเพราะเรา
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
เลือกส่งเพราะจะสื่อสารกันอยู่
ใช่
ใช่ใช่ครับผม
พวกเราจะสื่อสื่อสารกันแต่แต่เอาเอาพอ
หนูจะเอาที่แบบเก็บเก็บเงียบ
เรา
ประมาณเพราะว่า
เราเพราะระบุลงพื้นที่ไม่ได้
ลงพื้นที่ไม่ได้
สถานที่ไม่ได้ครับผม
เพราะว่ามันมัน
สถานที่ไม่ได้พิกัดไม่ได้
ใช่ครับผม
มันเป็นภาวะสงคราม
มันเป็นเรื่องละเอียดครับเรื่องพวกนี้เรื่อง
ใช่
มันไม่ใช่เทศกาลเอ่อน้ำท่วม
ละเอียด
คือมันเป็นเรื่องเกินวิสัยที่มันเกิดอะไรขึ้น
มันไม่ใช่เข้าไปเยียวยากันครับช่วงนี้
แล้วเราจะรับผิดชอบได้มันเกินวิสัยเราเพราะมันเป็นเรื่องของบ้านเมือง
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ๆใช่ค่ะ
คุณรับผิดชอบกับบ้านเมืองเลยไงอันเนี้ย
เพราะว่าเคสเคสนี้เป็นเคสแปลกนะนี่มันสงครามนะครับไม่ใช่น้ำ
ไม่เคยเจอเนาะพี่คม
ใช่ใช่ครับผม
ไม่
ไม่เคยเจอไหมเกิดมาเคยเจอไหม
ไม่เคยครับ
อย่างอย่างครับ
เออว่ะ เออว่ะ
อย่างอย่างครั้งแรกในชีวิต
ไม่เคยเนาะ แล้วอันนี้มันเหมือนไม่รุนแรงแต่มันวงกว้าง
ใช่ครับผม
มันวงกว้างแล้วพี่น้องเราต้องออกจากบ้านจากเรือนมาแล้วอพยพกันถึงสองครั้งแล้วเห็นทุลักทุเลเนาะคนแก่ก็เอาตะบันหมากมาด้วยเห็นไหม
ใช่ ใช่ใช่ครับ
มันก็เมื่อเมื่อวานเนี่ยหนูอ่ะผู้ป่วยอยู่แปดแปดคนเก้าคนนะพี่รถรถเราแค่ห้าคนใช่ไหมรถรถเรา
เหมือน อย่างที่กะที่เคลื่อนย้ายกัน นะครับ
อืม
ห้าคันแต่ของหนูอัดไปทั้งหมด
สี่
สี่คนผู้ป่วยที่แบบติดเตียงรถตู้เราอัด
รถตู้เรา รถ ambulance เราอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็จะมีญาติอีก
อืม
นะครับ
หนูก็อัดไปให้หมด
อืม
อืมก็คือส่งเลยค่ะ
นะครับ
ต้อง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 รีบย้ายย้ายย้าย
ส่งโรงพยาบาลต่อไอ้โรงพยาบาลสนาม
ด่วน
ออกจากตรงนั้นก่อน
เพราะว่า
อืม
อ่ามี
ปืนใหญ่เขาว่าเขา
ปืนใหญ่มาประชิด
มี
เข้าพื้นที่แล้วครับ
แล้วอืม
มีขาขาดด้วย
อืม
มันเป็นอย่างนั้นครับ
เป็นผู้ป่วยอ่าติดเตียงหนึ่งร้อยกว่าปีที่เราไม่สามารถอ่าช่วยเหลือตัวเองได้
อืม
ใช่
อืมเนี่ยเห็นไหมครับท่านผู้ชมนอกจากที่เราจะเห็นว่าความจำเป็นนะครับนอกจากพี่น้องทหารเราที่เป็นหน่วยหน้ากล้าตายแล้วเนี่ยเอ่อนอก คือหน่วยงานอิสระอย่างกู้ภัยก็เป็นถือว่าหน่วยงานที่ประมาทไม่ได้เพราะว่า
ใช่ครับเพราะหน่วยหน่วยนี้มันต้องเร็วอยู่แล้วครับหน่วยนี้ใช่ครับ
เร็วแล้วก็เขาเรียกว่ามีความเสี่ยงแต่ก็จำเป็นต้องเสี่ยง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถึงว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง
ใช่
แล้วนอกจากปัญหาเกี่ยวกับมีอะไรจะถามอะไรไหม
ผมอยากถามความรู้สึกว่าตอนที่ไปอยู่ณที่นั้นน่ะที่เราได้ยินเสียงระเบิดเสียงปืนเนี่ย
ได้ยินไหมพี่คม
ต่างๆเนี่ย คือชีวิตเราเนี่ยมันพร้อมที่จะ
ได้ยิน
สละครับสละ
หายวับไปทันทีเลยเนี่ยตอนนั้นน่ะพี่รู้สึกยังไงบ้างครับ
สละครับสละ ก็นึกถึงดวงตาครับอันดับแรก
อืม
สติค่ะ
ว่าหลวงตาต้องช่วยผมนะถ้ามีงานศพมีงานอะไร
อืม ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้นอะไรมา
ขนาดขนาดพี่ๆทหารนะคะพี่อาจพี่พี่ทหารนะเขาบอกว่า
<laughs> ไม่ไม่ใช่
มีรูปหลวงตาไหม
เออ
เออ
ก็มีแต่เสื้อเนาะ
ขอรูปหลวงตาได้ไหมอ่า
อืม
เออเรามีแต่อยู่ในเสื้อ
พอดีหนูก็เลยแบบต้องไปหาสติกเกอร์บนรถไงเก็บไปด้วยใช่
วิ วินาทีนั้นน่ะอะไรศักดิ์สิทธิ์จะมีค่าหมด
ใช่
เราเรา
เนาะ
ใช่
เรามีเรามีบนรถไง
ถูกครับ
ใช่ไหม
เรามีบนรถ
ถูก
เพราะมันไม่รู้อะไรจะไปยึดเหนี่ยวอะไร
ไงหนูก็เลยทุกอย่างใช่
ใช่
พี่
ค่ะ
ครับ
ใช่ใช่
ก็
ใช่
ใช่ครับ
คิดถึงหน้าหลวงตาปุ๊บเฮ้ยรูปหลวงตามามีรูปหลวงตาไหมพี่
นั่นแหละ
เออ
นั่นแหละครับ
ก็คือหนูก็ต้องไปแบบดีที่บนรถหนูมีไง
อืม
ก็คือเอาก็ได้แจกให้พี่ลูกน้อง
เอออันนี้ผมพูดได้ไหม
ได้ได้ได้
ที่ไอ ไอ ไอที่
ข้อไม้ให้น่าจะพูดได้อยู่
แกะแกะ แกะกูให้นะที่ให้เหรียญไปอะครับผม
อ๋อให้เหรียญไป
พี่พี่เจมส์เออพี่เจมส์ให้ให้
เออ เจมเจมเจม
อืม
ทางรางอกหักไป
ให้ร้อยร้อยกูเหรียญนะครับ แกะกูให้ฝากฝากพี่สิงห์
อืม อืม
ไปให้เจ้าหน้าที่ทหารให้ถึงที่ด้วยนะระบุได้ต้องถึงที่
เหรียญเหรียญใครอ่ะเหรียญแมชชิเจิ้ลเหรอ
ไม่เหรียญแบบ
เป็นเป็นอ่ะ
คะกันไป
คะ
คะคะเลยครับ
ที่ที่แกสะสมเป็นของเก่าอะค่ะใช่พี่
อ๋อ อ๋อไอ้เจมส์
ไอ้เจมเจมวัดเราอะครับ
เจมส์
เออเจมส์เด็กวัดบอ
ผม เออ
ใช่
เจมส์พ่อไอ้น้องเจนนี่
ใช่ครับเขาเขา
ใช่
เออ
เขาบอกเขาแกะกูให้ครับ
ผัวของไอ้เทียน
เขามีข้อแม้นะครับทีนี้
คือเขาเขาเขามีของสะสมไว้
ใช่ครับผม
นั่นนะคะนั่นแหละ
อ่าเขา
แต่
ค่ะใช่
ก็เลย
ขอข้อแม้อย่างเดียวต้องไปมือไปถึงมือเจ้าหน้าที่อีกนะ
อ๋อ
เนี่ยเป็นโจทย์ให้ผมอีก
หนูก็ไปหนูก็ไปเสี่ยงค่ะจริง
เขาไม่เขาก็กลัวว่าเราจะเอาหรือเปล่า
ใช่ประมาณนั้น
แล้วถามแล้วหาได้ถามเราไหมว่าเราต้องไปส่งถึงมือเจ้าหน้าที่เนี่ยโคตรเสี่ยงเนาะ
ระบุเลยครับระบุ
แสดงว่ารุ่นนี้เหนียวอยู่เพราะว่าเราก็กลับมาได้แล้ว
ๆใช่
วันต่อมามีอีกไหมเจ้าหน้าที่
เออ เหรียญขายดีคือบรรยากาศนะตอนนั้นเนี่ยคือสื่อเขาพยายามจะถามว่าความรู้สึกของพวกพี่ๆเนี่ยที่ได้ยินเสียงปืนได้ยินเสียงระเบิดที่มันตกข้างๆตัวในข้างๆหูเนี่ย มันรู้สึกยังไง
มันก็ในใจมันก็กลัวอยู่แล้วทุกคนเนาะเรื่องเรื่องพวกนี้มันก็กลัวแต่มันก็มีหน้าที่อยู่ อยู่ในใจอีกนะครับมันจะมีสองขั้วเออขั้วนึงก็จะกลัวอีกขั้วนึงต้องหน้าที่อะไรประมาณนี้ มันต้องไปควบกันครับผม
กลัวอะไรกับเขามั้งไหมทำไมนั่งเงียบจังเราอะ
ไม่ครับ
เพราะเขาว่าหน้าที่
เขานิ่งครับ
เพราะว่า ทหารเก่าอยู่แล้ว
ใช่ครับผมนี่เจ้าหน้าที่
นี่โอ้เป็นทหาร
ใช่ค่ะ
อันนี้ผมจับได้ไปดำ
โอ้ นี่มีนี่มีผัวเป็นทหารเหรอโอ้ไม่ธรรมดานะเราอะ
เออ
เห็น
ของแท้ของแท้
เห็นลายพรางใช่ไหมอืม
เออใช่ครับเพราะลูกชายก็เป็นทหารส่วนมากที่ไปด้วย
เห็นลายพรางไม่ได้เลย
อ๋อ
กันจะเป็นเจ้าหน้าที่ทหาร
เจ้าหน้าที่ทหารส่วนมาก
อ๋อ
ใช่ครับที่ออกไปด้วยเขารู้รู้
ที่มาด้วยกันครับ
อ๋อ
รู้งานพวกนี้
ก็คือรอรอเตรียม
อืม
ใช่
รอเตรียมถ้า
อ๋อที่ไปด้วยกันนี่ก็เป็น
ใช่
ใช่ใช่ถ้าเกิด
ใช่
เออดีว่ะ
นายนายเรียกก็ต้องก็ต้องลงมือเลย
อืม
อ๋อ
ครับ ตรงนี้รอรอผัดสอง
เราเรามีทีมงาน
อ๋อเป็นทหาร
นี่ก็
ใช่ครับ
ใช่ครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่อุบลอยู่โขงเจียม
อืม
อ๋อเหรอเออดี
ครับ
แต่ระบุระบุใครไม่ได้เพราะ
มากเลย ไปกู
อ่า
เขามา
ค่ายไม่ได้ไม่ค่าย
แต่ระบุค่ายไม่ได้อยู่แถวโขงเจียมอ่ะที่ใด
อืม
อ่า
ที่หนึ่งอ่าตรงนั้น
อืม เจ้าหน้าที่รับเหมือนกัน
เออเป็นที่ลับ
ใช่ที่รับเหมือนกัน
ไม่เห็นมีแต่
แล้วเออ
มีแต่ความลับ
ผมผมได้ยินหลวงตาท่านเล่าว่าหน่วยงานอื่นก็ไม่กล้าเข้าไปแล้วแต่ว่า
ไม่ไม่มีค่ะ
ใช่ไง
นี่
อ่า
ไม่มีไม่มีใครกล้า
ไอ้ วันนั้นผมที่ผมไลฟ์สดกับพี่อัดเนี่ย
ใช่
อ่า
มันเสี่ยงนะพี่
มันเสี่ยง
อบตในพื้นที่ไม่เข้าครับโรงพยาบาลไม่เข้าครับ
แต่วันมานี่เสี่ยง
แล้วแล้วก็โทรมาบอกหลวงตาว่ามีมีรูปหลวงตาก็ไม่ต้องกลัวอะไรหรอกประมาณนี้
มันเสี่ยง
เออประมาณนั้น
หรือเปล่าใช่ไหม
พี่นี่แหละเรา
ขอกำลังใจไงขอกำลัง
ประมาณนั้น
เราก็คุย
ใจ
ใช่
กัน
ประมาณนี้นะครับ
ครับที่ที่คุยไลฟ์สดกับพี่อัดวันนั้น
เราก็คุยกันว่าเออไม่เป็นไรหรอกมีมีรูปหลวงตา
ขอกำลังใจ
ใช่ครับผม
อยู่ อืม
นะครับ
เพราะว่าถ้าไป แกก็ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าแกเป็นลูกไงแต่ตัวจริงแกอยู่วัด
ใช่
<laughs> แกไม่กลัวมีรูปหลวงตาอยู่ไม่กลัวอะไร
ใช่ใช่ใช่ครับผมนะครับ
อืม ก็คือความรู้สึกของเรามันก็มีกลัวบ้างอะไรบ้างแต่หน้าที่มันสำคัญกว่ามันไปถึงตรงนั้นแล้วเนาะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
เขาพวกพวกเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าอุ๊ยไม่เคยเห็นรถกู้ภัยมาในกรณีแบบนี้
เยอะเยอะขนาดนี้
อืม
คือมาครั้งเดียวห้าหกคันนะพี่
อ่ามีของเราเยอะ
อืม เราเราไปทั้งหมดกี่คัน
แปดคันในพื้นที่
แปดคัน
ใช่
รวมกันนะ
ไม่อย่าว่าแต่พวกพี่เลยผมเห็นนะผมเห็นถึงศักยภาพเห็นความเออเห็นความน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
เออ มันจะมีภาพอยู่ครับมันจะมีภาพอยู่ครับ นะครับผม
มันรู้สึกดีนะรู้สึกว่าพี่ไปเป็นตัวแทนของพวกเราอย่างภาคภูมิ
นะครับ ใช่ครับ
คือมันเห็นถึงความกล้าหาญความอะไรหลายๆอย่างพี่คม นะหลายๆอย่างคือ
ทำงานเร่งกับเวลา
ใช่ครับต้องรีบนะครับ
ต้องรีบค่ะ
มันต้องไม่คิดชีวิตอะนะ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะว่า ชีวิตเรามันอีกหลายชีวิตที่รอพึ่งอยู่ใช่ไหมล่ะ
นั่นแหละค่ะ นั่นแหละ
คือเราเราได้ผู้ป่วยเราต้องรีบมูฟครับ
อืม
รีบไปเพราะว่า
เขาเห็นเขาเห็นรถเราปุ๊บ
มันเสี่ยง
อืม
เขามีความดีใจแล้วเขา
ใช่
อืม
รอดแล้ว
อืม
ใช่เพราะว่าอย่างน้อยก็มีสติกเกอร์หลวงตา
คือ
ใช่อู้
ติดอยู่แถวกระจกมั่งอะไรมั่ง
ใช่ค่ะมี
คือ
ก็เป็นที่ยึดเหนี่ยว
มีทุกที่อะค่ะอู้เขาเห็น
อืม
เขาเขาไม่คิดว่ามันจะมีคนไปรับเขา
แล้วเขาแบบ
อืม
เขาบอกเลยไม่เคยมีไม่คิดว่ามีจะมีคนบ้าไปรับเขา
ก็มันมีภาพหนึ่งที่ผมส่งให้พี่อัดเนี่ยที่ที่ผู้หญิงเขาพนม
นี่นี่
อ่า
มือไหว้
เนี่ย
ใช่ใช่
นั่น
อ่า
ใช่
แหละผมบอกว่าเนี่ยรถหลวงตานะครับของหลวงตาสินทรัพย์
น่านะครับนั่นน่ะ นี่อันนี้ไปรับครับอันนี้ไปรับ
อันนี้คือคำสำคัญ
อ่า
นี่
เพราะว่าชีวิตหนึ่งที่อยู่ในสถานการณ์ในสภาวะกึ่งสงคราม
ใช่
ครับ
ที่หมดหวังแล้วเพราะว่าไม่มีรถพยาบาลหรือไม่มีรถหน่วยงานราชการใดได้รับการสั่งการให้เข้าไปรับ
ใช่ครับผม ใช่เพราะผม
มันหมดหวังแล้วแล้วอยู่ดีๆมันมีรถอย่างพวกพี่ไปแต่ละห้ามใช้ไซเรนด้วยใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ครับ เพราะ
ใช่
ใช่เพราะ
เออ
เปลี่ยนเสียงเปลี่ยน
เคสแรกผม
ปิดเสียงปิด
ทุกอย่าง
จะจะปล่อยแต่ละเคสแต่ละเคสคือให้ลองให้ชิมเรื่องพวกนี้ทุกคนให้มีประสบการณ์ทุกคน
ไฟ
นี่ก็โดน
อืม
ประมาณนั้นคือต้อง
อืม
ต้องไปทุกเคสทุกคน
ต้องไปช่วยกันทุกเคสคือเอาง่ายๆคือใครรอดกลับมาก็โอเคประมาณนั้นเอาเอาเอาเรื่องนี้เอาแบบนี้เลยครับ
อืม อืม คือเสี่ยงไปเลยคือกระจายงานเลยแปดคันเราเนี่ยเข้าไป
ใช่ครับผม ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ประสบเหตุความเสี่ยง
คือทุกคนจะมีประสบการณ์
เออ
จะได้เห็นว่าเออของ
หลบระเบิดมาแล้ว
ใช่ครับ <laughs> เรื่องจริง
จริงๆนะมันมีมันมีรูปหลวงตาระเบิดมาเลยไม่ลง
นะนี่คือเรื่องจริง
ใช่ครับ
เข้าใจป่ะ
นะมันมันมันคือจะมี
ยังไงก็ผ่าน
อ่าเพราะว่าเขาอพยพเรื่อยไง
ใช่ครับอพยพเรื่อยยังไงก็ผ่าน
จะมีครั้งหนึ่งในชีวิตเลยฝังนี่แบบจนวันตายเรื่องนี้อืมเรื่องนี้
มันเป็นการเขียนประวัติชีวิต
ใช่ครับผม
ประวัติศาสตร์ของชีวิตเรา เพราะว่า
คือเราคุยได้ว่าครั้งหนึ่งเราเคยผ่าลูกกระสุนเข้าไปรับผู้ป่วย
ใช่ ใช่ มันเป็นมันเป็นเกียรติภูมิเกียรติประวัติของชีวิตเรา
นะครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วมันมีภาพ
ใช่ครับ
มีภาพให้ปรากฏเห็นและวันนี้เนี่ยทีมงานกู้ภัยของเราก็ถอนทัพกลับมา เพราะว่าสถาน
ส่วนส่วนหนึ่งนะครับ
สถานสถานการณ์เป็นยังไงบ้างตอนนี้ประเมิน
ส่วนหนึ่ง ก็ ในในพื้นที่ของเราเดี๋ยวนี้เราเราตีมามาช่วยทางไอ้
สุรินทร์
จานใหญ่
สุรินทร์ค่ะ
ครับ
อ๋อตอนนี้มาอยู่สุรินทร์แล้วเหรอ
ครับสุรินทร์
จะตีมาที่สุรินทร์ค่ะ
อ๋อ อ๋อจะจะย้ายฐานมาช่วยที่สุรินทร์
ช่วยที่สุรินทร์เพราะว่า ครับเพราะว่าเราย้ายเมื่อคืนนี้เราย้ายแล้วไง
อ่าอ่า
เออเข้ามาเดชนะครับ
อ๋อ
ศูนย์อพยพใหญ่ที่
อ่าอ่า
อ้าวพูดได้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรคือมันมันเดทมัน
เออของอำเภอเดชเพราะมันเป็นเป็นศูนย์อพยพใหญ่ใหญ่กว่าในในในพื้นที่ที่เราไปไป
อืม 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 อืมคือเราย้ายศูนย์มาแล้ว
ครับ
เดท
ตอนเนี้
ย้ายย้าย
สุรินทร์แล้วมาที่เดช
ยของพวกเราอยู่ในเกณฑ์ปลอดภัยแล้วอ่า
ใช่ใช่ครับผม
ปลอดภัยหมดแล้วค่ะ
แล้วก็ตอนนี้เราก็เลยย้ายจากการช่วยเหลือที่ฝั่งอุบล
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ตรงนั้น
มาอยู่ที่
ใช่
เพราะว่ามันตัวนี้จะมันจะหนักกว่า
สุรินทร์
ตอน
ในใน
อืม
นี้สุรินทร์คือหนักตอนนี้
เขตของเราใช่ครับผม
อืม
สุรินทร์คือหนักเพราะว่า
ใช่ใช่เห็นเมื่อเช้าก็
ขนาดขับรถผ่านมาเมื่อกี้ยังยังมีการปะทะ
นั่นนะครับผม
อืมอืม
เพราะเราจะเราจะแวงจะวางทีมงานไว้ครึ่งหนึ่ง
อืม
ไปรวมกับจุดของ
สนับสนุนของเขาไปไปไปสนับสนุนงานของเขา
ใช่ใช่ครับผม ใช่ครับผม
ก็คือเดี๋ยวเสร็จภารกิจที่เมืองโบราณเนาะเพราะว่าเราจำเป็นต้องมาช่วยงานที่นี่ด้วย
ก็จะ
ใช่
ใช่ครับผม
ก็คือแล้วก็เขาเรียกอะไรอ่ะทหารมันก็ต้องมีพัก
ตรง ใช่เราเราก็ต้องมาช่วยพ่อแม่ครูบา
ใช่ไหม กู้ภัยก็ต้องมีพัก
ใช่
ครูบาอาจารย์
แต่
คือเรา
ทำงานในจุดนี้อีก
คือพักแบบงานแบบคนละแบบ
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
จากงานเสี่ยงก็มางานรับบาตรมั่งอะไรมั่งช่วยกันขนของเออเป็น
ใช่ งานบุญ บุญใหญ่งาน
ทำบุญทำบุญแล้วก็
งานบุญ
บุญใหญ่
ไปลุยต่อค่ะ
ไปเสริมกำลังตัวเองเนาะ
ใช่มาเสริมบารมีตัวเองแล้วก็
คล้ายๆมา
เออ
ไปลุยต่อ
ใช่ใช่ประมาณนั้นครับ
เออก็เผื่อมีของติดไม้ติดมือไปฝากเพื่อนด้วย
ไปใช่ครับผมฝากทีม
ใช่
อืม
งานอะไรประมาณนี้
เพราะขนาดเราขับรถมาเนาะเขาโทรมาหาบอกว่าพี่อ่าหนูขอ
สุรินทร์
ไอ้ข้าวสารอาหารแห้งหน่อยได้ไหม
อืม
ใช่
มันมีผู้อพยพมาใหม่แล้วเราไม่มีกำลังที่จะ
อืม อืม เดี๋ยวเอาใส่รถมาให้เต็มเลยเอาใส่รถกลับไป
อันนี้ หนูก็เลยว่า โอเคค่ะพี่เดี๋ยวหนูขอกลับจากเมืองโบราณก่อนนะเดี๋ยวหนูจะแวะที่สุรินทร์เลยหนู
อืมอืม เออ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้คือมูลนิธิหลวงตา
ก็เลยบอก
คล้ายๆแบบสายเปย์อะไรประมาณนี้คือขอ
คือเป็นหลัก
ใช่ครับเป็นหลักแล้ว
เป็นหลักค่ะตรงนี้คือเขาก็มองเห็นเราเป็นหลักเลยพี่อะ
คือคือเขาเห็นภาพ
ใช่ใช่
ใช่
เห็นภาพที่เราทำคือเราทำจริงให้จริงจริงๆ
ครับผม อืมใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
หน่วยงานทางทหารเนี่ยมาขอหลวงตาเนี่ยแต่เขาลืมเขาไม่รู้เขาไม่ได้ติดตามเพจพวกเราเขาไม่รู้ว่าจริงๆหลวงตาทำไปก่อนแล้ว
ใช่ ใช่ ใช่ครับผม
อย่างที่ทหารผ่านศึกมาขอไปแสนหนึ่งเมื่อวันก่อนแล้วก็ไปมอบให้หมื่นหนึ่งนะ
เราก็ไปเจอไปเจอกันอยู่
เมื่อเมื่อวานเนี่ยก็
อ่า
อ่า
เมื่อวานเนี่ยที่เอาไอ้หมอนน่ะก็ไป
แล้วเอาหมอนไป
ใช่
ใช่
เจอก็ไปเอาน้ำกับที่ของหนูเมื่อวานเนี่ย
เจอ
เออ
ที่หนู
นั่นนะครับ
เอาน้ำอีก
เอาลงมาน่ะของ
นะครับก็เป็นงาน
เออ
น้ำสิงอ่ะเออ
เออ
เพราะว่าในในพื้นที่มันจะไม่ไกลกันไง
ไปมอบไป
เออ
ที่ที่
ก็คือไปแจกซ้ำซ้อนจุดเดียวกันนั่นแหละก็อยากจะสื่ออย่าง
ใช่ใช่ครับผม
เขาเขาไม่รู้ว่าเอาไปแจกที่ไหน
นี้แต่จริงๆอ่ะ หลวงตาน่ะใช่เขาไม่รู้แต่หลวงตาน่ะทำไปก่อนแล้ววันนั้นก็ได้คุยกันต่อหน้าหลวงตาแล้วว่าจริงๆอ่ะหลวงตาทำไปก่อนแล้วแล้วตอนนี้รถของหลวงตาเนี่ยไปอยู่ในพื้นที่ไปหมดแล้ว
ใช่ครับผม ใช่ ใช่เขาเขาไม่รู้คนไม่รู้
เขาไม่รู้เพราะเขาไม่ได้ติดตามการทำงานของพวกเราว่าหลวงตานี่เขาเรียกว่า
ใช่ครับผม เพราะเราเรามันอยู่อีกจุดหนึ่งก็เราอยู่อยู่จุดผู้ป่วยติดเตียง
พวกหนูมัน
อ่า
ของเขามันอยู่หน้างานไง
อยู่หน้างาน
พวกหนูมันจะซุ่มเงียบไงพี่เอาแบบเงียบ
ใช่ครับ เออ
เขาเรียกงานงานข้างหน้าเฉยๆของเรานี่มันต้องลงลงรายละเอียดลงลึก
ใช่ครับผม ใช่ใช่เราลงพื้นที่
ก็กลับมาวันนี้มาเพิ่มบุญบารมีเนาะ
ใช่ครับ
มาช่วยงานที่เมืองโบราณสมุทรปราการ
ใช่ครับ
ก็เพื่อจะเอาข้าวสารอาหารแห้งไปช่วยพี่น้องนะครับในศูนย์อพยพต่างๆ
ใช่ ใช่
ๆใช่
แล้วก็
ในในพื้นที่ชายแดนของเรา
ตลอดจนในส่วนของภาคเหนือด้วยเนาะ
ใช่น้ำท่วม
ภาคภาคเหนือเพราะว่าอาจารย์ตะวันก็อยู่โซนภาคเหนืออยู่แล้วถ้ำแจ้งลำปางก็แบ่งไป
ใช่เราก็แบ่งแบ่ง แบ่งเจ้าหน้าที่
ใช่
ไปทางโน้นอีก
อืมเพราะชุดอาจารย์ต้นสระบุรีอยู่ภาคเหนือ
ใช่ครับผม
ก็ก็เป็นหนึ่งในทีมกู้ภัยของมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์นาธรรมโมสิ่งที่พวกเรามาสื่อมาคุยกันในวันนี้จริงๆแล้วเราหนึ่งนอกจากจะเป็นการนำเสนอผลงานแล้วเนี่ยบอกตรงก็เป็นการให้ขวัญกำลังใจกับเนี่ยพวกพี่ๆที่เขาเสียสละ
ใช่
ชีวิตร่างกายนะครับเสียสละเวลาที่จะอยู่กับครอบครัวอยู่กับบ้านเรือนออกไปเสี่ยงภัยแทนพวกเราทุกๆคนนะครับแล้วก็เป็นตัวแทน
ใช่
ของหลวงตาในการที่จะส่งมอบความรู้สึกดีๆให้กับพี่น้องผู้อพยพ เรียกว่าไม่ได้เลือกชั้นวรรณะทุกภาคส่วนนะครับทำงานแทนรัฐหลายๆอย่างด้วยซ้ำ
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับวันนี้ก็กี่นาทีแล้วนะ
ยี่สิบสามนาที
มีคำถามอะไรไหมแอดมิน ไม่มีคอมเมนต์มาเลยเหรอ
ยังไม่มีคอมเมนต์
โอ้กูพูดยังไม่มีใครสงสัยเลยนะสิ้นสงสัย
เขาบอกว่าขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่าน
เนี่ย
โอเคครับผมครับผมครับผม
อ่านหน่อยอ่านหน่อยเอ
คุณ
ครับ
อ
ประกาศิษย์นะครับ
อืม
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
อืม ก็ หลายๆสิ่งหลายอย่างที่เกิดขึ้นนะมันเป็นภาพที่เห็นถึงความเข้มแข็งขององค์กรของหลวงตาสินทรัพย์
ใช่ครับผม
ที่ท่านให้ความสนับสนุนเล็กมั่งน้อยมั่งก็เป็นธรรมดา
ใช่ครับ
แต่ว่าท่านไม่เคยทอดทิ้งเรา บารมีของหลวงตาเนี่ยที่ท่านทำคือนอกจากจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของพวกเราแล้วเปลี่ยนแปลงนิสัยใจคอของพวกเราเราแล้วยังเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนี่ยหลวงตาสอนพวก
ยังกระจายครับจะกระจาย
ที่กระจายไปทั่วหลวงตาสอนเราเสมอว่าคนมีธรรมะย่อมมีน้ำใจ
ใช่ใช่ใช่ ใช่ครับ ใช่
น้ำที่มีรสเลิศที่สุดก็คือน้ำใจนี่คือสิ่งที่ครูบาอาจารย์พ่อแม่ครูบาอาจารย์สั่งสอนเราไม่ว่าจะเป็นหลวงตาสินทรัพย์ครูบาชัยแม่ชีเจิ้นนะครับครูบาทุยนะครับอาจารย์แดงอาจารย์ดลตลอดจนพระอาจารย์ตะวันนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของเราเอ่อแอดมินไม่มีคำถามอะไรเนาะ
ครับผม
เขาถามมาว่าคุณณัชนาการครับเริ่มตักบาตรกี่โมงคะ
พรุ่งนี้เริ่มตักบาตรก็ประมาณเจ็ดโมงครึ่งแต่อยากให้ญาติธรรมทุกคนนะครับมาช่วงเช้าๆหน่อยผม
ใช่มาเร็วหน่อยว่าจองจองพื้นที่
คือมาจองพื้นที่จริงอยู่ว่าพื้นที่จอดรถมันมีเยอะแล้วก็พื้นที่แต่ว่ามันจะวุ่นวายแต่ถ้าเราเตรียมใจมาพร้อมแล้วมันจะง่าย
ใช่เพราะว่าคนเยอะ มันจะวุ่นวายหน่อยนึง ใช่ มันก็เหมือนเดิมง่าย
ดังนั้นก่อนจะปิดคลิปนี้ก็จะฝากไว้ว่าพรุ่งนี้นะครับวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคมเป็นโอกาสมหามงคลของปวงชนชาวไทยของเรามาแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นะครับไม่ว่าจะอะไรจะเกิดขึ้นความรักชาติและความเกื้อกูลต่อพี่น้องของไทยเราต้องมีอยู่นะครับพรุ่งนี้ที่เมืองโบราณสมุทรปราการวิริยะประกันภัยน้ำมันพืชเกสรและอีกหลายส่วนภาคเอกชนได้ร่วมกันจัดงาน
ครับ
นะครับที่เมืองโบราณก็คือมีการทำบุญตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่สิบของเรา
ครับผม
นะครับแล้วก็ พระภิกษุสงฆ์แม่ชีรวมเป็นพันเลยนะครับ
ใช่ครับผม
มามามาแล้วของเอาไปไหนก็เอาไปช่วยพี่น้องที่ประสบเหตุน้ำท่วม
ใช่ครับก็เหมือนหลวงตาที่พูดไปนั้นหลวงตายังไม่ได้บิณฑบาตแต่ของที่จัดส่วนแบ่งปันแบ่งแบ่งสรรกันแล้ว
อุทกภัย ใช่หลวงตาหลวงตาก็ปรึกคุยกับผมอยู่ในเช้าวันนั้นบอกว่าเขามาปรึกษาแกว่าอย่างนี้เขามาปรึกษาผมก็เลยต้องลงไปในกำหนดการว่า
แบบนั้น ไม่ของเรามันเรื่องแปลกเรื่องแปลกครับพี่
ใช่มีแต่เรื่องแปลกๆพวกเราอ่ะคือกูยังไม่ได้บิณฑบาตเลยทำนองนั้นใช่ไหมคือผมก็เลยต้องลงไปในกำหนดการว่า
ใช่ ผมผมฟังเลยผมโอ้ย
ลงไปในกำหนดการว่าหลวงตาและอาจารย์ตะวันก็นำจะนำไปจัดสรรอย่างนี้เพื่อเพื่อแก้ความรู้สึกนะก็ก็นั่นแหละนะครับสิ่งของที่ถวายแก่พระภิกษุสงฆ์แล้วเป็นของพระภิกษุสงฆ์เมื่อพระภิกษุสงฆ์มอบหมายให้บุคคลใดบุคคลหนึ่งหรือทีมงานใดทีมงานหนึ่งเป็นผู้จัดการนั่นก็ถือว่าทำตามเจตนาของท่าน
ใช่ครับ ใช่ครับ
ดังนั้นสิ่งที่ท่านถวายพระพระคุณเจ้าน่ะเป็นบุญละ
ครับผมครับผม
นะครับดังนั้นพรุ่งนี้นะครับเอ่อเรามาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะครับวันวันที่
ครับครับ
ยี่สิบแปด ก็มาเช้าๆหน่อยนะครับมาเช้าเลยเพราะว่าเมืองโบราณเขาเปิดให้เข้าฟรีอยู่แล้ว
ใช่ครับ
เพื่อจะมาจับจองแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมที่สำคัญที่สุดนอกจากข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็คือเตรียมใจเพราะว่าถ้ามันเกิดคนเยอะเข้าจะเกิดการขยับรถไปอะไร
ใช่มันจะหงุดหงิดเออเดี๋ยวเออใช่ครับผม
ขยับสิ่งของมันจะหงุดหงิดมันจะกระทบกัน
ใช่ครับหงุดหงิดนิดนึง
นั้นก็เตรียมตัวเตรียมใจขนาดพวกมันนอนตรงนี้ยังกระทบกันแล้วกระทบกันอีกเลยดังนั้นต้องเตรียมตัวเตรียมใจตัวเองให้ดีนะครับเตรียม ศึกนอกไม่เท่าไหร่ศึกในใจนี่มันสำคัญ
ใช่ครับผมใช่ใช่ใช่
นะครับ เป็นทาสอะไรก็เป็นไปแต่อย่าเป็นทาสอารมณ์ตัวเองนะครับ
ครับผม
อ้าวสำหรับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาไปก่อนแล้วก็เจอกันพรุ่งนี้เช้าเจอกันทักทายให้กำลังใจทีมงานพี่ๆกู้ภัยของเราด้วยกู้ภัยมูลนิธิหลวงตาสินทรัพย์จนธโมพระสิ้นคิดสำหรับวันนี้เราลาไปก่อน
ครับผม ครับผม
สวัสดี
ครับ
ครับผมครับผมครับ
ครับ
ผมขอขอปิดท้ายได้ไหมพี่อัด
เอาสิเอาสิ
ไอเหรียญเหรียญ ผมขอเหรียญหนึ่งนะครับเหรียญ
เขาให้พี่คมเหรียญหนึ่งพี่หนึ่งอ่ะ
ไม่ไม่เหรียญเจ้าแม่ช่องเมกเรา
เจ้าแม่
จะไม่ช่อง
นะ
กำลังสั่งพิมพ์กำลัง
เมกอะ
โอ
สั่งทำเพราะว่ามันจะมีจำกัดเหรียญนี้มันจะมีอยู่แค่มันจะมีอยู่แค่สามร้อย
้ นึกว่า โอ้
ให้น้องด้วยนะเออ
อ่าแต่ตอนนี้หาช่างที่ขึ้นบล็อกอะเขายังไม่กล้าเพราะว่ามันต้องไหว้ครูอะไรเยอะ
ครับผม
เดี๋ยวมันจะผิดใครอ้อนี่ไงเอาตัวอย่าง
ตัวอย่าง
ตัวอย่างเหรียญ
เอออ๋อนี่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 ผม
เออ นี่นี่นี่ ชื่อรุ่นอะไรนะ
นั่นน่ะนั่นน่ะรุ่นอะไร
เดี๋ยวขอมาออกกล้องเลยนะ
เออ
สีกาเจิดปราบเขมรรุ่นรวยล้นฟ้าเหรียญหนึ่งทับหนึ่ง
เออ
นะครับ
เออนี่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 
รุ่นแรกรุ่นเดียว
ใช่ผม
และก็รุ่นสุดท้ายก่อนที่ว่าผู้ออกเหรียญจะหมดอายุไขก่อนนะครับ อ่า
ผมเห็นมันก็
โอเคเฮฮานะครับอย่าจริงจังมากเพราะทุกอย่างมันไม่จริงเนาะ
ครับผมครับผม ใช่ใช่ใช่ผมเพราะว่าผมก็คลายเครียดเพราะว่าผมรอดมาได้ไงอะไรประมาณนี้
โอเคสวัสดีครับ
ครับผม
เออพรุ่งนี้เจอกันครับ
โอ้